จูเฬกสาฎก ผลบุญจากผ้าผืนเดียว ศรัทธาที่พลิกภพชาติ ในสมัยพุทธกาล มีพราหมณ์และพราหมณีเป็นคู่สามีภรรยาชาวสาวัตถี ทั้งสองมีฐานะยากจนข้นแค้น ทั้งสองไม่มีบุตร พราหมณ์ผู้เป็นสามีชื่อว่าจูเฬกสาฎก เพราะว่าเขาเป็นพราหมณ์ผู้มีผ้านุ่งผืนเล็กผืนเดียว ที่ใช้ปกปิดร่างกายยามออกไปนอกบ้าน เมื่อครั้ง สองสามีภรรยานี้จะไปทำธุรกิจอันใดจะต้องแบ่งกันไป คือ สามีจะห่มผ้า ออกไปทำธุระก่อน กลับมาและให้ภรรยาห่มผ้าและไปทำธุระของเธอด้วยเช่นกัน เพราะความยากจนนี้ ทั้งสอง จึงต้องเปลี่ยนกันใช้ผ้าห่ม ชาวบ้านจึงเรียกพราหมณ์ผู้นี้ว่าพราหมณ์ผู้มีผ้าน้อยผืนก็คือจูเฬกสาฎก แปลว่า ผู้มีผ้านุ่งผืนเดียว สองสามีภรรยาแม้จะยากจนแต่พวกเขาก็มีศรัทธา ถ้าวันใดที่พวกเขาได้ของมามาก พวกเขาก็ยังจะจัดแบ่งและนิมนต์ภิกษุมานั่งฉันในบ้านของพวกเขาอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง ที่เมืองสาวัตถี ได้มีการประกาศเชิญชวนให้ชาวพุทธ เข้าไปร่วมฟังธรรมในวัดเชตวัน พราหมณ์ได้ยินแล้วก็มีจิตศรัทธายิ่งนัก วิ่งกลับไปหาภรรยาแล้วร้องบอกว่า นี่แม่ เขามีประกาศเชิญชวนให้พวกเราไปฟังธรรมที่พระวิหารในวันรุ่งขึ้น แต่เรามีผ้าห่มเพียงผืนเดียวไปพร้อมกันไม่ได้ ต้องสลับกันไป แม่จะเลือกไปตอนกลางวันหรือกลางคืนดี นางพรามณีตอบว่า ฉันขอไปตอนกลางวันดีกว่า วันรุ่งขึ้น นางพรามณีก็ห่มผ้าผืนนั้นออกจากบ้านแล้วเข้าไปฟังธรรมในพระวิหาร ครั้นเมื่อพระแสดงธรรมจบแล้วนางก็กลับบ้านเปลี่ยนให้สามีใช้ผ้าห่มกายไปฟังธรรม ในค่ำวันนั้นเมื่อพราหมณ์จูเฬกะได้เข้าไปนั่งฟังธรรมอยู่ใกล้ พระพุทธเจ้าพอสมควร พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมท่ามกลางหมู่พุทธบริษัท ซึ่งมีพระเจ้าปเสนทิโกศลร่วมสดับพระธรรมอยู่ด้วย พราหมณ์ผู้นี้เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว เกิดความรู้ความเข้าใจกำหนดตามเป็นระยะ ภายในจิตบังเกิดความปิติ ซึมซาบศรัทธามีกำลังเป็นทวีคูณ ความสุขที่เกิดจากปิติได้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายและจิตใจ พราหมณ์คิดว่าจะนำผ้าห่มที่มีอยู่ผืนเดียว น้อมถวายบูชาพระบรมศาสดา แต่ก็ต้องชะงัก เพราะความคิดว่า หากเรานำผ้าผืนนี้ถวายแล้ว เรากับภรรยาก็ไม่มีผ้าห่มเลย ความคิดนี้คือความตระหนี่ที่ขวางศรัทธาของพราหมณ์ เวลาล่วงเลยไปจากปฐมยามเข้าสู่ มัชฌิมยามแล้ว พราหมณ์ก็ยังนั่งฟังธรรมอยู่ ความคิดนั้นก็ยังเกิดวนเวียนอยู่ ทำให้จิตใจไม่อยู่เป็นสุข คราวนี้ศรัทธาเรียกได้ว่ามีกำลังน้อยกว่า ครั้นเมื่อปัจฉิมยามผ่านไปแล้ว พราหมณ์จึงคิดว่า เรา ตั้งแต่มานั่งฟังธรรม เราเกิดศรัทธาจะถวายผ้า แต่ถูกมารในใจเนี่ยรบกวนเราไม่ให้ถวายผ้าได้ บัดนี้เวลาล่วงเลยมาจนถึงใกล้รุ่งสางแล้ว ความตระหนี่เล็กๆที่มีอยู่ในใจเราขนาดนี้ หากปล่อยให้มันชนะเราไปบ่อยๆ มันจะครอบงำเราได้หมด เราก็จะจมอยู่ในอบายทั้งสี่ เอาละ เราต้องชนะมันให้ได้ ไม่ต้องฟังมัน เราจะถวายผ้าตอนนี้แหละ พราหมณ์จูเฬกสาฎกรวบรวมจิตข่ม ความตระหนี่ที่เกิดขึ้นได้อีกครั้ง รักษาศรัทธามั่นคง ค่อยๆ ใช้มือดึงผ้าออกจากกายช้าๆ คราวนี้เองล่ะค่ะ เขาก็บรรจงพับผ้าอย่างเรียบร้อย เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบลง เขาก็ประคองผ้าผืนนั้น เข้าไปทำอัญชุลี ประนบน้อมและวางผ้าไว้ที่พระบาทของพระบรมศาสดา พร้อมกับเปล่งความพูดดังๆว่า เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว การนั้นพระพุทธเจ้ายังประทับนั่งอยู่ ขณะนั้นเอง พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เห็นพราหมณ์มีผ้านุ่งเพียงผืนเดียวนำผ้าห่มมาถวาย วางแทบพระบาทแล้วพูดว่าเราชนะแล้ว พระองค์ทรงสงสัยว่า เอ๊ะ พราหมณ์ผู้นี้ชนะอะไร พระองค์จึงประทับนั่งต่อ ตรัสให้คนไปเชิญพราหมณ์มาเข้าเฝ้าแล้วถามสาเหตุ พราหมณ์จูเฬกสาฎกจึงกราบทูลความคิดที่เกิดขึ้นระหว่างศรัทธาและความตระหนี่ พระราชาทรงดำริว่าพราหมณ์ผู้นี้ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก ทั้งบ้านมีผ้าห่มอยู่เพียงผืนเดียวยังถวายได้ เราจะสงเคราะห์เขา จึงตรัสให้เจ้าหน้าที่นำผ้าสาฎกมาให้หนึ่งคู่ พราหมณ์รับไว้แล้ว ก็น้อมถวายผ้าคู่นั้นแด่พระพุทธเจ้า ต่อมาพระราชาประทานอีก2คู่ 4คู่ 8คู่ 16คู่ ผ้าเหล่านี้ทั้งหมด พราหมณ์น้อมถวายแด่พระพุทธองค์เพียงอย่างเดียว พระราชายิ่งพระราชทานเพิ่มอีกเป็น32คู่ คราวนี้พราหมณ์คิดว่าถ้าเรายังไม่รับเอาไว้เองบ้าง ก็จะเป็นการไม่ให้เกียรติพระราชา ดังนั้นเขาจึงเก็บผ้าสาฎกไว้2คู่เท่ากับ4ผืนไว้สำหรับตนเองและภรรยา 30 คู่ก็ถวายแด่พระศาสดาเช่นกัน พระราชาทรงพอพระทัยในพราหมณ์ผู้นี้มาก ตรัสให้เจ้าหน้าที่ไปนำผ้ากำพลแล้วมอบให้กับเขา2ผืน ผ้ากำพลเป็นผ้ามีราคาแพง 100,000 กหาปณะ เมื่อพราหมณ์ได้รับมาแล้ว จึงนำผ้ากำพลนี้ขึ้นถวายทำเป็นเพดานไว้ในพระคันธกุฎีของพระบรมศาสดา ส่วนอีกหนึ่งผืนเขานำไปขึงไว้เป็นเพดานที่เรือน บริเวณที่จะรับและนิมนต์พระภิกษุมานั่งฉัน ในวันต่อมาในเวลาเย็นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เห็นผ้ากำพลที่ขึงอยู่นั้น ทรงจำได้จึงกราบทูลว่า ใครนำผ้าผืนนี้มาถวายพระพุทธองค์พระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสว่าก็พราหมณ์ เอกสาฎก ผู้มีผ้าผืนเดียวมหาบพิตร พระราชาทรงมีดำริว่า พราหมณ์ผู้นี้เลื่อมใสในฐานะควรเลื่อมใส เขามีศรัทธาในพระศาสดาเหมือนกับเรา ครั้นเสด็จเข้าสู่พระราชวังแล้วจึงตรัสให้พราหมณ์มาเข้าเฝ้า พระราชทานสิ่งของแก่พราหมณ์อย่างละ4จำนวน 100 ชนิด เช่น ช้าง4 ม้า4 กหาปณะ 4,000 สตรี4 ทาส4 บุรุษ4 บ้านสวย4 ตำบล นี่คือพลังศรัทธาของพราหมณ์จูเฬกสาฎก ต่อมาพระภิกษุนั่งสนทนากันในโรงธรรม ต่างคนต่างชื่นชมพราหมณ์จูเฬกสาฎก ที่ทำกุศลกรรมงดงามเพียงคู่เดียวในเขตบุญที่ดีเยี่ยม เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมายังโรงธรรม ทรงทราบการสนทนาของเหล่าพระภิกษุแล้ว จึงตรัสว่า ความจริงแล้วพราหมณ์ผู้นี้ ถ้าเขาถวายผ้าแด่พระพุทธองค์ในตอนปฐมยาม เขาจะได้รับสิ่งของทุกอย่าง 16 อย่าง แต่เนื่องด้วยเขามาถวายในตอนใกล้รุ่ง เขาจึงได้รับสิ่งของอย่างละสี่ พระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อบุคคลทำกรรมดีงาม ไม่ให้จิตมีอุปสรรคขัดขวางในการทำในขณะนั้น เพราะกุศลที่บุคคลทำผลอันน่าปรารถนาย่อมมีผลช้าเหมือนกัน จึงควรกระทำดีในขณะที่เกิดความคิดนั้นทีเดียว